สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินนึ่งปลานิลครับจิ้มกับอ่าแกม <laughs> กินกับจ้ำแจ่วอ่าปลาแดกบองนะครับผมกับลวกผักเนาะพี่น้องเนาะปลานิลตัวใหญ่ๆมื้อนั้นกินเผามื้อนี้กินนึ่งนะครับพี่น้องนี่มา มาแซ่บนำกันร้อนๆอยู่พู้นน่ะ ควันหุยๆอยู่ครับพี่น้อง <coughs> มามามา มื้อนี้บรรยากาศดีดีครับครึ้มแหม อืม ผักกะหล่ำ ลวก บ่แม่นลวก นึ่ง นึ่งลงไปนำกันกับปลา หวานดีดีพี่น้อง อืม อยากกินบักโงงิ้วแต่ว่าบ่มี ผักอีตู่ แจ่วบองก็แซ่บ คุยเลยคุยจั่งซี้ อันนี้ก็จัดให้ ตามคำขอพี่น้องคือกัน เสียดายผักมันบ่หลายปานใดครับ อืม แซ่บ อืม งามคักสะระแหน่ อืม หอม อืม หมามันได้ยิน เสียงแมวพี่น้อง เพิ่นพากันได้ยินเสียงแมวอยู่ทางใดบุ อืม แซ่บ อืม อืม อยู่ซื่อซื่อ อยู่ซื่ออยู่ซื่อแพนด้า อืม ช่วงนี้ก็พี่น้องหลายหลายคน ก็เริ่มกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันก็ช่วงหยุดละ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหม่มันก็มาอีกแล้ว รู้จักเวลาคัก มาก็มายามอั่น คนกลับบ้านกลับช่อง ขออภัยครับ คิดสิสมัครก็สมัคร <coughs> ปลาตัวนี้ว่ามันสองโลพู้นล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่คัก มื้อผมกินแปะซะ <coughs> กินเมี่ยง บ่ปานนี้ แจ่วก็แซ่บ มื้อนี้สิแม่นครึ้มเบิดมื้อล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศ อากาศก็พอดีพอดีบ่หนาวนะครับ มื้อเช้านี้ สิบเก้าองศา เขาคือว่าสิหนาวใส่ปีใหม่อยู่ หนาวหลายก็เหลือโตน ผู้เฒ่า ผู้โถเด็กน้อยนำ แต่ว่าเด็กน้อยบ่ค่อยหนาวดอกพี่น้อง เด็กน้อยอยู่โรงเรียน ขนาดมื้อหนาวหนาว ฮอดบ่พากันใส่ อั่น เสื้อแขนยาวมา ครูละพากันหนาวว่าซั้น เราถามก็ว่าบ่หนาวว่าซั้นว่า บ่หนาว ครูจนสั่น นักเรียนบ่หนาว หมามันจ้องหยังพี่น้อง ข้าวเหนียวนั่งอยู่ตั้งโดนแล้วข้างหลัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <laughs> จ้องหยังน้อ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บคัก อยู่แม่นหิวข้าว ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในก็แล้วกันครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ